สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC นะคะ วันนี้ก็มานำเสนอเป็นงานมีดพกนะคะไซส์6นิ้วนะคะ มีดพกนะคะจะมาพร้อมฝัก PVC ไคเด็กพร้อมตัวหนีบเข็มขัดแบบนี้เลยนะคะ น้องไม่รู้ว่ามันเปิดยังไงอะ เปาะอ๋อนี่ไง เปาะเปิดตรงนี้ กดตรงนี้ แล้วก็ดึง นี่ เปาะ นี่ ขาวๆสวยๆเลยนะพี่ๆจ๋าตัวด้ามก็เป็นงานไม้ประดู่นะคะ ราคาอยู่ที่700บาทนะคะ จะส่งฟรีนะคะ พร้อมส่งเลยนะคะ เล่มนี้1นิ้ว4หุนนะคะ พี่จ๋ายาว6นิ้วนะคะ สันอยู่ที่5มิลนะคะ นี่ ราคา700บาทนะคะ เล่มนี้ มาด้วยกันทั้งหมด3เล่มนะคะ จะมีเป็นทรงแบบนี้นะคะ พร้อมพกพาเลยนะพี่ๆจ๋าไม่ต้องห่วงเรื่องความคมนะคะ น้องรับประกันให้ตลอดการใช้งาน ต่อไปเล่มที่2นะคะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้ทาน้ำมันเคลือบมาแล้วนะคะ ก็เลยไม่ติดคมนะคะ รักษาสนิม กันสนิมนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นงานเหล็กใบเลื่อยวงเดือนนะคะ ตัวนี้กว้าง1นิ้ว4หุนนะคะ ยาว6นิ้วนะคะ สันหนา5มิลนะคะ ทรงนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด2เล่มราคาเดียวกันนะคะ พี่ๆจ๋าราคาอยู่ที่700บาทนะคะ พร้อมจัดส่งนะคะ นี่ แล้วก็พร้อมพกพานะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่3ราคาเดียวกันนะคะ700บาทพร้อมจัดส่งนะคะ นี่ ทรงนี้นะคะน้องชอบมาก นี่นะคะ เป็นทรงประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ พร้อมพกพาเข้าป่านะคะ ตัวนี้ กว้างสุดอยู่ที่2นิ้วนะคะ2นิ้ว1หุนนะคะ กว้างสุดความยาวก็อยู่ที่6นิ้วนะคะ สันหนา5มิลนะคะ ตัวนี้ฟันงานหนักได้สบายมากเลยนะสำหรับงานพกพานะคะ ราคา700บาท พร้อมจัดส่งให้ฟรีนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0840872625 แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ พี่ๆจ๋าน้องบี้รับประกันหลังการขายให้ทุกเล่มนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ อัปเดตงานใหม่ๆให้เสมอเลยค่ะพี่ๆจ๋าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ